ต่อจาก อี พี แรกนะครับ สำหรับคลิปสัตว์ป่าคุ้มครองที่สามารถเพาะพันธุ์ได้ โดย อี พี สอง นี้จะเป็นประเภทสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำจำนวน สิบเอ็ด ชนิดครับ สัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้เหล่านี้ เราจำเป็นต้องขออนุญาตเพาะเลี้ยงก่อนนะครับ ถ้าเราแอบเลี้ยงโดยไม่ขออนุญาต ก็มีความผิดตามกฎหมายเหมือนเดิมครับ ซึ่งการขออนุญาตครอบครองก็สามารถทำได้ง่ายๆ เริ่มจากตอนซื้อสัตว์ ฟาร์มหรือผู้ขายจะต้องมีใบกำกับการจำหน่ายสัตว์ป่าคุ้มครอง และใบสปสิบเอ็ด ที่ฟาร์มจะให้มาพร้อมกับตัวสัตว์ ถ้าแหล่งไหนไม่ออกใบกำกับให้ก็ไม่ควรซื้อจากที่นั่นครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรานำใบกำกับที่ผู้ขายออกให้ และใบอนุญาตค้า หรือสปสิบเอ็ด ของผู้ขาย พร้อมบัตรประชาชน นำไปขึ้นใบครอบครองที่ประมงจังหวัด หรือกรมป่าไม้จังหวัดตามที่อยู่ของเราได้เลยครับ ซึ่งอาจมีค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับสัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้ ประเภทสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำจำนวน สิบเอ็ด ชนิดนี้ จะมีตัวอะไรกันบ้าง มารับชมไปพร้อมกันเลยครับ งูสิงธรรมดา โตเต็มวัยมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร เป็นงูไม่มีพิษ ลำตัวมีสีน้ำตาล ส่วนท้ายไปถึงหางตรงขอบเกล็ดจะมีสีดำ ลูกงูวัยเด็กจะมีลายคว้านสีขาว และจะจางหายไปเมื่อโตขึ้น มีสัดส่วนดวงตาที่โตตามชื่อของมัน งูสิงธรรมดาสามารถพบได้ทุกภาคของไทย งูสิงหางลาย โตเต็มที่อาจมีความยาวได้ถึง สาม เมตร มีลำตัวสีน้ำตาล ขอบเกล็ดบริเวณปากและแก้มมีเส้นสีดำ ลำตัวมีลายบ้างสีขาวสลับดำ ทำให้ดูคล้ายงูจงอาง งูสิงหางลายเป็นงูที่ช่วยควบคุมประชากรหนูได้ดี สามารถพบได้ทุกภาคของไทย ถึงแม้งูสิงหางลายจะเป็นที่นิยมนำมาทำเป็นอาหารในหลายพื้นที่ แต่ก็มีการพบงูสิงหางลายที่มีลักษณะเผือก หรือมีสีสันผิดปกติอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นการเปิดโอกาสให้มีการเพาะพันธุ์ จึงสามารถต่อยอดให้งูสิงหางลายสีพิเศษเหล่านี้ เพื่อนำมาพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามได้ และอาจมีมูลค่าสูงกว่าการนำมาทำเป็นอาหาร งูเหลือม เป็นงูไม่มีพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของไทย โตเต็มที่อาจยาวได้ถึง สิบ เมตร ครองสถิติงูที่มีความยาวที่สุดในโลก ล่าเหยื่อด้วยการรัด งูเหลือมต่างจากงูหลามตรงลวดลายของลำตัว โดยของงูเหลือม ลายสีดำจะสานกันเป็นระเบียบ และส่วนหัวของงูเหลือมจะมีลายขีดกลางหัวเพียงเส้นเดียว ปัจจุบันงูเหลือมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่สามารถเพาะเลี้ยงได้ เพราะงูเหลือมในปัจจุบันสามารถพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีสีสันลวดลายออกมามากมาย แต่ถ้าจะเลี้ยงให้ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องซื้องูจากฟาร์มที่ได้รับการอนุญาต และสามารถออกใบครอบครองพร้อมไมโครชิปให้เราได้เท่านั้นนะครับ งูหลาม งูหลามมีความยาวสูงสุดประมาณ เจ็ด เมตร มีลักษณะคล้ายงูเหลือม แต่มีลำตัวที่อ้วนและหนากว่า งูหลามแตกต่างจากงูเหลือมตรงลวดลายของลำตัว มีลักษณะคล้ายลายหินแตกหรือลายของยีราฟ และส่วนหัวของงูหลามจะมีลายลูกศรสีน้ำตาลที่ชัดเจน ปัจจุบันงูหลามเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่สามารถเพาะเลี้ยงได้ และเป็น exotic pet ประเภทงูที่ได้รับความนิยม ด้วยอุปนิสัยเชื่องและมีสีสันที่สวยงาม ซึ่งเงื่อนไขต่างๆในการเลี้ยงงูหลามให้ถูกต้องก็เหมือนกับงูเหลือม ที่ต้องซื้อจากฟาร์มที่ได้รับอนุญาต และสามารถออกใบครอบครองพร้อมไมโครชิปให้เราได้เท่านั้นนะครับ จระเข้น้ำจืด โตเต็มวัยมีความยาวประมาณ สามถึงห้า เมตร ลักษณะเด่น ท้ายทอยมีเกล็ดคู่ มีสันเหนือตาที่สูง บริเวณสีข้างมีเกล็ดกระดูก เรียงตามความยาวจำนวนสองแถว ลวดลายบนลำตัวเป็นลายแถบคาดมากกว่าลายจุด ในปัจจุบันจระเข้น้ำจืดมีการเพาะเลี้ยงได้เป็นจำนวนมาก และมีการปรับปรุงพันธุ์ด้วยการผสมข้ามกับจระเข้น้ำเค็มและจระเข้คิวบา เพื่อประโยชน์ในการผลิตเครื่องหนัง ซึ่งทำให้เกิดการปนเปื้อนทางพันธุกรรม ในขณะที่ประชากรจระเข้น้ำจืดแท้แบบเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น นับวันยิ่งลดน้อยลง และกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ ประชากรจระเข้น้ำจืดสยามพันธุ์แท้ในธรรมชาติ ก็หลงเหลือเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น อย่างเช่นต้นแม่น้ำเพชรบุรี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน อุทยานแห่งชาติปางสีดา จังหวัดสระแก้ว และคลองชมพู จังหวัดพิษณุโลก จระเข้น้ำเค็ม เป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน โตเต็มวัยมีความยาวได้ถึง เจ็ด เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตัน ลักษณะเด่น จระเข้น้ำเค็มไม่มีเกล็ดท้ายทอย และไม่มีแนวเกล็ดกระดูกที่สีข้าง ลวดลายบนลำตัวเป็นลายจุดแต้มขนาดเล็ก พื้นลำตัวมีตั้งแต่สีเทา สีน้ำตาลอ่อน เมื่อโตเต็มวัยมักมีรูปร่างอ้วนท้วน และมีโคนหางที่หนากว่าจระเข้น้ำจืด จระเข้น้ำเค็มในปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงเพื่อใช้ผลิตเครื่องหนังที่มีราคาแพง เนื่องจากจระเข้น้ำเค็มไม่มีแนวเกล็ดกระดูกที่สีข้าง ทำให้มีพื้นที่หนังส่วนท้องที่กว้างกว่าจระเข้น้ำจืด ซึ่งหนังท้องก็เป็นหนังส่วนที่มีราคาแพงที่สุด ประชากรจระเข้น้ำเค็มในธรรมชาติของไทยยังมีหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่ โดยมักพบอาศัยบริเวณป่าชายเลนและริมฝั่งทะเลในทางภาคใต้ของไทย ทั้งในฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ตะภาพน้ำ หรือในชื่ออื่นๆ เช่นตะภาพสวน ตะภาพลายข้าวตอก และปลาฝา โตเต็มวัยมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักมากถึง สี่สิบ กิโลกรัม บนกระดองมีสีน้ำตาลอมเขียว ใต้ท้องสีขาว บนกระดองมีลายแต้มสีดำ สองถึงสิบ จุด มีจุดสีเหลืองขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วไป ทั้งบริเวณหัวและบนกระดอง ในปัจจุบันพบได้น้อยลงในธรรมชาติ โดยมักอาศัยบริเวณร่องสวน หนองบึง และแม่น้ำที่ไม่ไหลเชี่ยวนัก กบทูด หรือในชื่ออื่นๆ เช่นกบภูเขาหรือเขียดแลว เป็นกบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของไทย โตเต็มวัยมีความยาวปลายจมูกถึงก้นได้ถึง หนึ่ง ฟุต และมีน้ำหนักมากถึง ห้า กิโลกรัม มีลำตัวสีน้ำตาลแดง มีลายแต้มสีดำบริเวณปาก มีขีดสีดำลากจากหางตาถึงช่องหู มีถิ่นอาศัยอยู่บริเวณป่าต้นน้ำบนภูเขาสูง อาศัยอยู่ตามลำห้วย และป่าดงดิบที่มีความชื้นสูง โดยพบทางภาคตะวันตกของไทย ตั้งแต่ภาคเหนือไปจนถึงภาคใต้ ปลาตะพัด ปลาตะพัด ปลามังกร หรือปลาอโรวาน่า ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นมังกรเขียว ทองมาเล ทองอินโด หรือพวกเรสต่างๆ ล้วนเป็นปลาที่มีชื่อวิทยาศาสตร์เดียวกัน ในทางอนุกรมวิธานนับว่าเป็นปลาชนิดเดียวกัน โดยสีที่แตกต่างกันนั้น นับว่าเป็นเพียงวาไรตี้ หรือฟอร์มสีที่แตกต่างตามถิ่นกำเนิดนั่นเอง แล้วปลาตะพัดเอเชียที่เลี้ยงกันอยู่ทั่วไปนี้ต้องมีใบหรือเปล่า คำตอบคือ ปลาตะพัดเอเชียทุกสี หากเรานำมาเลี้ยง จำเป็นต้องมีใบสปสิบห้า หรือใบอนุญาตครอบครองสัตว์ป่าจากการเพาะพันธุ์ ถ้าถามว่ามีใบเซอร์อย่างเดียว ไม่มีใบอนุญาตได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะใบเซอร์ไม่ใช่เอกสารรับรองโดยราชการ เป็นเพียงใบรับรองสายพันธุ์จากฟาร์มเท่านั้น ดังนั้นหากเลี้ยงโดยไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้อง วันดีคืนดี เพื่อนบ้านเห็นเราเลี้ยงปลาสวยๆ แล้วรู้สึกหมั่นไส้ เขาไปแจ้งหรือโดนสุ่มตรวจขึ้นมา ก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ปลาเสือตอลายใหญ่ ตามพรบยังใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เก่า คอยอัส ไมโครเลปิส ถึงแม้ในปัจจุบันปลาเสือตอลายใหญ่จะมีการเปลี่ยนเป็น ดัตนิออยเดส พาวเชอร์ แล้ว นี่ก็เป็นอีกจุดที่ข้อมูลของสัตว์ป่าไทยยังไม่ได้รับการอัปเดตตามแบบสากลนะครับ เดิมทีในประเทศไทยเคยมีปลาเสือตอลายใหญ่อยู่มากในแม่น้ำโพและบึงบรเพ็ด แต่ในปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปจนหมดแล้ว ปลาที่มีขายในตลาดปลาสวยงามทุกวันนี้ เป็นปลาที่นำเข้ามาจากประเทศกัมพูชาและเวียดนาม ปลาเสือตอที่ติดพรบมีเพียงชนิดเดียว คือปลาเสือตอลายใหญ่ ส่วนปลาเสือตอลายเล็กหรือลายคู่นั้นสามารถเลี้ยงได้โดยไม่ผิดกฎหมายครับ สำหรับการเลี้ยงปลาเสือตอลายใหญ่ ก็จำเป็นต้องมีใบอนุญาตครอบครองด้วย ถึงแม้จะไม่มีการเข้มงวดมาก แต่ก็ควรจะขอให้ถูกต้อง กันเหนียวไว้ก่อนนะครับ เผื่อวันดีคืนดีเพื่อนบ้านเขาหวังดีไปแจ้งขึ้นมา เราอาจซวยได้นะครับ ปลาหมูอารี เป็นปลาขนาดเล็ก มีความยาวไม่เกิน สิบ เซนติเมตร ลำตัวเรียวยาว พื้นลำตัวมีสีเหลืองอ่อน บริเวณหลังและกลางลำตัวมีแถบสีดำ และมีลายบ้างสีดำคาดจากสันหลังถึงด้านท้อง ปากเรียวเล็ก มีหนวดสามคู่ ใต้ตามีหนามซึ่งสามารถพับเก็บได้ ปลาหมูอารีถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง ที่ลุ่มแม่น้ำแม่กลอง โดยชื่อชนิด สิทธิมังอิ ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่ นายอารี สิทธิมัง รองอธิบดีกรมประมงในขณะนั้น และได้ตั้งชื่อไทยว่า ปลาหมูอารี ในธรรมชาติมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ พบเฉพาะลุ่มแม่น้ำแม่กลองแถบจังหวัดราชบุรี และลุ่มแม่น้ำสาละวิน ในจังหวัดกาญจนบุรี ในปัจจุบันมีการเพาะขยายพันธุ์ได้สำเร็จแล้ว ทั้งเอกชนและกรมประมง ถ้าชอบคลิปสาระดีๆจากเรา อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปสาระดีๆต่อไป